สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบเอ็ดกุมภานะคะจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งนะคะพี่น้อง บนมา ห้าสองศูนย์นะคะล่างสี่แปดนะคะเข้าคู่สองศูนย์นะคะพี่น้องคะรอบ ล่างไม่มานะคะรอบบ่ายนะคะจะให้เด่นจุดเจ็ดและหกนะคะพี่น้อง บนมาหนึ่งหนึ่งหกนะคะล่างสี่แปดนะคะเข้าคู่หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะวันนี้เข้าสองคู่นะคะเข้าสองศูนย์และ หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะมาต่อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกุมภาค่ะยี่สิบเอ็ดสันพี่น้องยี่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะ ยี่สิบสองกุมภานะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลยี่สิบเอ็ดกุมภามาคำนวณนะคะพี่น้องสามตัวบนและสองตัวล่างนะคะสามตัวบน ห้าสองศูนย์ สองตัวล่างสี่แปดนะคะจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะพี่น้องให้ดูให้แน่ใจก่อนนะคะดูหลายๆวันก่อนนะคะเข้าใจก่อนค่อย ตัดสินใจนะคะ ค่ะ ห้าบวกสองบวกสี่บวกแปดนะคะพี่น้องได้สิบเก้านะคะลบหนึ่งเหลือสิบแปดลบหนึ่งเหลือสิบเจ็ดนะคะจับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบเช้าของหวยหุ้นจีนนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะพี่น้อง เจจะจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ แปดนะคะพี่น้องเจก็มักแปดเจ็ดคือเขาค่ะแปดเจ็ดนะคะแปดเก้า แปดห้า แปดสี่ แปดสองค่ะ เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดเก้าค่ะ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ขออีกหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดหกค่ะ แล้วแต่มาแล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ดูรอบบ่ายนะคะพี่น้อง รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์รอบบ่ายมาคำนวณนะคะ สามตัวบนและสองตัวล่างค่ะ แป๊บนึง บนหนึ่งหนึ่งหกนะคะล่างสี่แปดนะคะพี่น้องหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกสี่บวกแปดนะคะได้ยี่สิบนะคะ ลบหนึ่งเหลือสิบเก้านะคะลบหนึ่งเหลือสิบแปดค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ เอาลงสีประกาศแล้วพี่น้อง อยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้องจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ เก้าค่ะเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสี่นะคะพี่น้อง แปดนะคะแปดเจ็ดค่ะ แปดห้า แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะหรือว่า สูตรนี้เป็นสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ